คำตอบมันอยู่ที่ไหน จะตามหา Where's my soul Where's my heart ก่อนที่ฉันจะต้องกลืนกินลงไป Don't hesitate.
สวัสดีชาวเกมเมอร์ที่เคารพรักทุกท่านวันนี้คุณอยู่กับผมในเกม Digimon World ผมนะอ่า ก็อยู่กับแพลตฟอร์มของเกม พี เอส วัน ผมนะ ทุกวันเสาร์นั่นเองอ่ะ ก็ภายในเกมผมนะ ก็จะมีเมนูให้เลือกตั้งแต่ New Game Continue Game ผมนะ Delete Game แล้วก็ Battle Mode Battle Mode เนี่ยถ้าเป็นใน พี เอส วัน เนี่ยมันจะเป็นการสู้กับเพื่อนผมมาโดยการใช้ save มันเองผม แต่ว่าเราไม่มีไง ก็ใช้เป็น New Game แล้วกันผม จัดไป มาสร้างใหม่เลยผมนะ จัดไป เปิดเกมมาผมได้เจอกับเจ้าอ่าดิจิมอนผม เขาก็จะมาให้เรารู้จักพวกของ เอ้ย ไอฉากเมื่อกี้ผมนะ มันคือการเลือกระหว่างกลางวันกับกลางคืนผมกดเรือไปนิดนึง ถ้าเราเลือกกลางวันเนี่ย เราจะได้ตัวของอากุมอนผม แต่ถ้าเลือกกลางคืนเนี่ยจะได้เป็นอากาบูมอนผมนะเออแตกต่างประมาณนี้แหละ แต่แนะนำว่าให้เลือกเป็นกลางวันนะครับผม เพราะว่า ไอ้กาบูมอนเนี่ย ทักษะในการต่อสู้เขาจะเป็นการโจมตีระยะประชิด ซึ่งมันจะเล่นลำบากมากในช่วงแรกครับผม ไม่เหมาะนะ แต่ถ้าเป็น ถ้าเป็นกลางถ้าเป็นกลางไอ้กลางวันเนี่ย ตัวของอากุมอนเนี่ยมันดีอย่างคือโจมตีไกลผมนะ มันดีกว่า ซึ่งถ้าเราจะเล่นกาบูมอนจริงๆเนี่ยรอเราเก็บ skill เยอะๆก่อนแล้วค่อยไปเล่นเนี่ยไม่เสียหายผม เออ มา อันนี้ก็ตั้งชื่อครับผมของดิจิมอนนะ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดแปด แล้วกัน เออ ง่ายดี <laughs> จัดไป ชัวร์เออ ชื่อดีนี่ ชื่อดีอยู่แล้วแหละ เปิดฉากเข้ามาผมนะ เจอเด็กน้อยคนนึงผมนะกำลังขึ้นลิฟต์กับผม ซึ่งก็น่าจะกลับบ้านจากโรงเรียนผมนะ คือเลิกเรียนแล้วก็กลับบ้านเนี่ยประมาณนั้น นี่อยู่คอนโดด้วยนะ เออ โอเคผมนะพระอาทิตย์ก็กำลังจะตกผมน่าจะเป็นช่วงเย็นแล้ว น่าจะห้าโมงกว่าๆนะ เก็บหกโมงแล้วตรงนี้ เปิดประตูเข้ามาผมนะ ไม่เจอใครเลย อืม เอา กลับมาแล้วนะ อืม ก็เจอมาก็เจอโน้ตผมนะ น่าจะเป็นทางครอบครัวได้เขียนโน้ตทิ้งไว้ว่า เออ รัก รักลูกนะ ประมาณนั้นผม หรือรักแม่ไม่รู้นะ อ่านไม่ออก แล้วจู่ๆก็ได้ยินเสียงประหลาดเกิดขึ้น มีคนเรียก ที่ไหนอะที่ห้องของฉันเอง เออ จู่ๆก็มีดิจิไวหรือทามากอตเออดิจิไวผมนะ ทามากอตนะมันน่าจะรุ่นเก่ากว่านี้อีก <laughs> เออ ก็มาดูสิว่าเกิดอะไรขึ้น ดิจิไว อะไรน่ะแต่อันนี้ดีนะสมัยผมเนี่ยมันเป็นภาพขาวกับดำนะ นี่มีสีด้วย เอ้ยแย่แล้ว เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ร่างกายของเรากำลังจะกลายเป็นดิจิตอล กลายเป็นข้อมูลไปแล้ว เข้าไปแล้ว อืมเปิดฉากขึ้นมานะ ตื่นได้แล้วไอ้หนู <laughs> เอื้อ นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยที่นี่ที่ไหนที่นี่คือโลกของดิจิมอนเวิลด์ จริงดิ พวกคุณเป็นใครกันอ่ะ ข้าคือดิจิมอนไงล่ะ <laughs> เออโลกนี้เหมือนจะไม่มีมนุษย์นะผมนะ นี่มันเหมือนกับความฝันจริงๆเลย ธรรมดานะเด็กน้อยผมนะเข้ามาในยุคของใครเจอแบบนี้ก็มันก็รู้สึกว่าเหมือนความฝันแหละเออ ไอเด็กนี่น่าจะชอบดิจิมอนเป็นพิเศษนะจ๊ะประมาณนั้น โอเคนี่คือการ เดินทางนะการผจญภัยของเราเพราะงั้นฉันจะให้คู่หูกันไป มาดิไอเจ็ดแปดเออ นี่คือดิจิมอนของนายเออเขาจะดูแลนายเป็นอย่างดี ฝากตัวด้วยล่ะ จัดไปมาเข้าบ้านฉันก่อนเถอะ เอาละที่นี่ก็บ้านของดิจิมอนผมเออถ้าอยากจะ save ก็เข้ามา save ที่นี่นะเออมีอะไรก็สอบถามดูล่ะ โอเคเข้าใจละ เอาละ ก่อนอื่นเลยนะต้องไปเอาของจากพวกนี้ก่อน จัดไป แต่ อย่าลืมล่ะดิจิมอนเนี่ยมันก็มีวันตายได้เหมือนกันนะจ๊ะเพราะงั้นรักษาดิจิมอนให้ดีๆเออจัดไป โอเคขอบคุณนะอ่าไม่เป็นไรมีอะไรก็บอกแล้วกันอะไรล่ะ อืม อืม โอเค กลับออกไปแล้วกลับเข้ามาใหม่ กลับเข้าไปอีกทีนึง สิ่งที่เราจะทำก็คือการรูทของนะผมนะคุยกันให้มันให้หมด ให้มันส่งของมาส่งยาส่งพวก ผ้าพันแผลอะไรพวกนี้ ไปเก็บให้หมด โอเคแล้วก็อันนี้เป็นตัว refresh ให้กับเลือดเรานะ recover เลือดเราให้เต็มเองจุดนี้จุด save ผม สามารถ save ได้โอเค save ไปก่อน ไปลุยต่อ ไปเราไปเอาเนื้อก่อนนะผมนะ นี่ จาก ทาเนมอน ส่งเนื้อให้มาเออ ปลูกเนื้ออย่างนี้เลยเหรอ <laughs> เออเขาท่านะเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราไปที่ยิมครับผม เดี๋ยวเรามาเสริมความสามารถให้กับอาคุมอนเล็กน้อยนะดูซิ อันนี้เมนูของเราผมนะมียามีผ้าพันแผล อันนี้เป็นแม็กซีนใช่ไหมเออ recover รีหัวใจถ้าเกิดว่าตาย พลังในการโจมตีของเรามีอะไรบ้าง กดผิดอีกละ ดิจิมอน สายโจมตี special โจมตีประชิดกับธาตุไฟผมนะแต่ว่ามี skill ธาตุไฟอยู่หนึ่งท่า Spin Fire อืม สายในการแข่งมีประมาณนี้เหรียญกับการ์ดไม่มีโอเค เอาเรื่องของความฉลาดมาก่อนแล้วกัน อ่ะเล่นอีกหน่อยนึงแล้วก็กิน อีกอันนึงอ่ะ โอเค เช็คก่อนมีอะไรบ้าง มีแค่อัตราความหิวเหรอ อันนี้กินได้เนื้อ โอเคทำดีมาก เฮ้ยอย่า มันจะมาอือตรงนี้ไม่ได้นะไอ้ไอ้กุมอนมานี่ เรามีห้องน้ำอยู่ เราต้องรีบไป ห้องน้ำเออทานอยู่ไปเข้าห้องน้ำซะ โอเคกลับไปต่อ เอาละเราไปเรียนความฉลาดอีกสักเล็กน้อยนะจ๊ะ โอเคได้ skill มาใหม่ ไม่ใช่อันนี้เออ ขยับลงมาผมนะฝึกพละกำลังสักเล็กน้อย แปดสิบแปด พละกำลังเวลาเราฝึกมีข้อเสียนะครับผมรู้สึกว่ามันจะหิวบ่อย ร้อยโอเค เย็นละรีบไปเถอะ เข้ามาอากุมอน ข้าต้องการสู้กับแกนี่แหละ มา โจมตีแอคแคก สวยงามมากอากุมอนสู้ๆ <laughs> ไม่ใช่ไอเอ็กเจ็ดแปดสู้ๆนั่นแหละสวย พลัง Fire Flame เออ Fire Flame เออ Spin Flame Action พูด <laughs> เออ นั่นแหละ Attack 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 อีกนิดนึงเอาบอนจะชนะแล้ว โอ้โห อีกนิดนึง โอ้โหมันขวานนะ มีท่าขวานด้วยนะไม่ธรรมดา ยิง เฮ้ย อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว อาคุมอน อีกนิดเดียว สู้ๆ เอ้ย อีกนิดเดียวอ่ะ โอ้โห เจ็ดสิบแล้วเราเยอะเหมือนกัน เออ ขออภัยผมนะ เมื่อกี้กด attack รัวแล้วจอดับเฉย เออ โอเค ชนะอากุมอนผมนะ ได้ของมาด้วย ได้ได้ยา เอาละอากุมอนแกแพ้ละ ก็จะไปเปิดคลังเก็บของที่เมืองซะ เข้าใจแล้วล่ะ โอเค เดี๋ยวฉันตามไปหาแล้วกัน โอเค เก็บของก่อน ทำได้ดีมาก ชมมาหน่อย อืม เก่งมากไอ้หนู โอเค กลับเมืองก่อน ทางนี้ มันมาตรงนี้นะ เผื่อว่ามันปลดอึด้วย อ่า อิ่มอยู่แฮะ ผมว่ามันจะไม่อิ่มนะเนี่ย item keeper ผม อ่ามาถึงจุดส่งยาแล้ว นี่ก็คือจุดที่เราสามารถจะฝากของได้นะจ๊ะ เออ สวัสดี ก็ฝากได้ผมนะ ถ้าอยากจะฝาก นะ ตอนนี้เอาไปก่อน เผื่อได้ใช้ เอาละ เดี๋ยวเราไปฟื้นเลือดก่อนนะ เดี๋ยวเราจะเดินทางไกลอีก ฟื้นเลือดหน่อยนะจ๊ะ แล้วก็ save ด้วย ข้างบนเราง่วงนอนผม นอนก่อนก็ได้มั้ง เออ คือจริงๆเมื่อกี้นี่เราไม่น่าที่จะ อ่า เรียกว่าไง มา save เลยนะ เพราะมันจะต้องนอนไง โอเค เลยเที่ยงคืนละ มาทุกเช้าผมนะ เราต้องมาเอาเนื้อที่ตัวเจ้าตัวนี้ผมนะ คาเนมอนเนี่ย มันเนื้อฟรีผมนะ จัดไป โอเค วันนี้เราจะออกเดินทางผมนะ ต้องสู้หลายตัวด้วยผม ก็ตื่นเช้ามาขอฝึกสักเล็กน้อยผมนะ ก็ฝึกการโจมตีแหละ มันได้โจมตีกับ speed ด้วยผม อ่า สิบสอง อ่า ตีรอบหนึ่งแล้วก็กินข้าว โอเค เช็คสถานะดิ นอกจากหิวมีอะไรอีก หิวกับปวดอึนั่นไง จัดไปวัยรุ่น อุ๊ย ทันอยู่ อืม มา แล้วก็กินเนื้อซะ ไปต่อ เดี๋ยวรอสักประมาณ อ่าสักเย็นๆใช่ไหมเย็นๆเราค่อยไปบุกนะครับผม ตอนนี้เราขอฝึกก่อน โอเค พักผ่อนเต็มที่ เอาเนื้อก่อนนะผม พลังทำลายสองร้อยคิดดูเหอะ สปีดหนึ่งร้อยผม <laughs> แข็งแกร่งแล้วนะแข็งแกร่งระดับสุดๆแล้วเนี่ย ถ้าจะเก่งกว่านี้คุณต้องกินชิปครับผมเออ แต่เรายังไม่มี ไปลงล่างเลย คือวันนี้เราจะสู้ศึกหลายตัวเหมือนกันนะผมนะก็เล็งๆเนี่ยคือประมาณสองตัวแล้วกัน ถ้าทำได้นะ เอาละมาถึง Native Forces ครับผม มีอะไรบ้างครับเอ่ยที่นี่ ไม่มีอะไรเลย มาสิ่งแรกที่เราต้องทำคือปราบเจ้าคูเดมอน เก็บของก่อน คูเดมอนมาเนี่ย เอาอาหารให้มันซะ โอเค ระดับพลังเราไม่ธรรมดาผมนะแถมเราน่าจะชนะธาตุอีก สู้มัน โอ้โหบล็อกได้ยังไงความฉลาดหนึ่งร้อย เฮ้ยมันก็บล็อกได้เหมือนกันฮะ เฮ้ยแปดสิบแปด โอ้โหร้อยกว่าใจเย็น ติดพิษด้วยฮะ สถานะเปลี่ยนไป ร้อยกว่า โดนอีกทีต้องกินยานะครับประมาณนี้ กินยา สวย มาแล้วคือสภาพ โอ้ยอย่าแล้วสิสื่อสถานะ สายฟ้าช็อต อีกสามวิ ไปเร็ว เออทำดีมาก สวย โอ้เราเออสวย แย่แล้วตั้งสติหน่อย อีกนิดนึง สวยมาแล้ว โอเคหาเลย มา ทำให้ตายสุดยอด เมกาเฟรมเออสี่ร้อยกว่า โอเคได้มา หนึ่งพันสามร้อย บิตแล้วก็ เอ็ม พี ชิป เอาล่ะเดี๋ยวเขาจะไปขายของให้กับเราที่เมืองใช่ไหมเออ โอเคทำได้ดีมากอาคุมอนแต่ว่า เราต้องสู้อีกเยอะนะ ชมสักเล็กน้อยกัน ไปต่อผม เอาละคู่ต่อสู้ต่อไปของเรา น่าจะเป็น เช็คก่อน ที่นี่แล้วมั้ง อยู่ไหมเอ่ย นี่ไงจ๊ะคู่ต่อสู้ของเรา อันนี้น่าจะยากสุดแล้วมั้ง แต่ทางเราคาดไฟนะน่าจะได้เปรียบอยู่ โจมตีแท็กนั่นไงร้อยกว่าได้เปรียบไปแล้วชนะธาตุ เออ มา อีกสี่ที อีกสามที โอ้โหบล็อกได้ อย่าละระวังมาตบ วิ่งไปแลกกันครับผมคนละหมัด ติดพิษด้วย อย่าเราติดพิษดูใจเย็น ธาตุน้ำมีสองธาตุเหรอเนี่ย แล้วเข้าเออ เออเรียบร้อย อือทันบิดด้วยผม บาลาชิป อ่า สำหรับคนนี้เขาจะไปขายเนื้อแทนเราแทนตัวนั้นใช่ไหม เออ มา ทำได้ดีมากอาคุมอน โอเค เดี๋ยววันนี้วันที่สามผมนะ น่าจะเข้าสู่ช่วงของการ แปลงร่างละ ไป เอาละเราจะฝึกเพื่อแปลงร่างครั้งสุดท้ายนะจ๊ะ เพื่อกลายเป็นร่างสมบูรณ์ก่อน พลังตอนนี้ถือว่าใช้ได้นะ แต่ที่เราต้องเอามาคือค่าป้องกัน ค่าป้องกัน หรือว่าเราจะเล่นเป็นพลัง damage จ๋าไปเลยแล้วกันนะ สองหนึ่ง แต่ว่าถ้ามีเลือดก็ดีนะเลือดสักพัน โอเคผมนะ ก็ตัดมาที่ฉากในการแปลงร่างเลยครับผม เพราะว่าตอนนี้ฝึกมาสามวันละ เออ ดูซิว่าจะออกมาเป็นแบบไหนนะ คืออันนี้เนี่ยน้ำหนักเนี่ยถือว่าไม่เยอะผมนะ ก็สิบกว่าเอง แต่ว่าในส่วนของค่าพลังเนี่ย ส่วนใหญ่จะระดับหนึ่งร้อยผมนะ เออ โอเคผมนะ ก็ถือว่าเป็นสายไฟไม่ธรรมดา อ่ะ ก็ได้มาอีกตัวหนึ่งผมนะ เป็นตัวของ อ่า ไทแลนด์ ไทเลโนมอนนะผมนะ เออ ไทเลโนมอน เป็นสายธาตุไฟผมนะ มีห้าลูกเตะด้วยนี่ นี่ Sonic Jump ผม แต่ใช้นี้น่าจะดีกว่านะ เออ สองท่าสลับกันไป โอเค เดี๋ยวไป save ก่อนนะผมนะ เออ มา save ก่อน โอเคสำหรับเกม Digimon World ผมนะ ก็คงขอเพียงเพียงเท่านี้ก่อนละกันผมนะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม เจอกันใหม่ครั้งต่อไปวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะผมนะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ <laughs> คราวหน้าก็ต้องลุยกันยาว เออ
Right now, body song, making the body loud, tell me your rhythm, forget that song, rhythm.